สวัสดีสวัสดีเออเออเออเห็ดเทียงอยู่ครับผมพี่น้องยกชีไทยลาวต่างประเทศโดยโลกโยกโลกนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องวันนี้ก็มานะครับผมวันพุธวันอาพุธวันพุธโทพี่น้องวันนี้เด้อพี่น้องนะ วันที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบห้าพี่น้องเออ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้ของไทยแลนด์เดือนสยามเขาเนาะพี่น้องเนาะ สู้สนไปครับผมน้ำท่วมโอ้เป็นตาอีตนสงสารหลายซอยยังไม่ได้กับซอยเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาเกิดขึ้นแล้วก็ได้พี่น้องครับผม เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านวิกฤตไปจากใดก็ต้องสู้สาวโลกเขาอยู่ในโลกโดยโลกโลกโลกเลยมีทุกอย่างทุกแนวที่มันจะเกิดขึ้นเด้อพี่น้องเนาะ เขาก็บ่ฮู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือจังใดเป็นยังก็คอยผ่านพ้นไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ่อช่อง YouTube ช่องเพจช่องเพจจานทอนเด้อพี่น้องเด้อกดเข้าไปติดตามไว้หลายๆเยอะๆนะครับผม เมื่อน้อยๆของท่านจานทอนก็มาขายอาหารที่เก่าพี่น้องโมนี่ก็ได้ เปิดห้างที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อสู่โทรมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรหาพี่น้องครับผมศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดมานุนซอยเด้อพี่น้องช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่เขาแล้วพี่น้องนะเอาวันนี้ที่มาห้องเพลงมอเตอร์ไซค์ห้างให้ฟังอีกพี่น้องครับผมม่วนๆครับไปครับ โยโย เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามเวลาเยอะพี่น้องนะทุกท่านทุกคนอยู่ตำบลหนใดก็กดไลค์กดติดตามหลายๆครับผมเงี้ยเรื่อยๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ได้รอติดตามจานทอดเด้อพี่น้องนะ ไอ้เป็นผู้หน่อยไอ้เป็นผู้หน่อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคนโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแรง มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแรง มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างข้างลูกรัง ฝุ่นก็กึ่งกลางจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาทับแซง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา โยโย เขามีรถรับส่ง สมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามีรถมาอวด เป็นตำรวจร้อยโท ลุยดาว จบนายร้อยมาดมาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทิน น้ำตาผู้หน่อยน้ำตาผู้หน่อยจ้อยยศยศ อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างครับเขาเมิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เอาคนไลค์กดแชร์กดติดตามเวลาเยอะไปหน่อยเอออยู่ตำบลคนใดก็ได้ กดติดตามด้วยหลายๆช่อง YouTube จานทอนครับผมวันนี้ก็เฮ้ยรวยๆด้วยพี่น้องลาวพัฒนาครับอะไร เขามีรถรับส่ง สมยงลืมซ้อนท้ายเรา เขามีรถมาอวด เป็นตำรวจน้อยตรีมีดาว จบนายร้อยมาดมาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอกะเทิน น้ำตาผู้หน่อยน้ำตาอยู่หน่อยย่อยยดยด อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเขาวางเงิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ ขอบคุณขอบใจขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนด้วยพี่น้องเอออยู่ตำบลหัวแดงอะไรขอบคุณหลายคนไลค์กดแชร์กดติดตามจานทอนหลายๆเยอะๆนะครับเฮงๆรวยๆหมดกันเลยเราพัฒนาเฮาโดยพี่น้องเราติดตามจานทอนครับผมเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับผม สุดยอดครับผมอ่ะเฮงๆรวยๆมานี่พี่น้อง มาอุดมาหนุนเด้อพี่น้องเด้อ ไปวัดท่านใจก็ได้ท่านใจพี่น้องครับอ่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณที่มาอุดมาหนุนทุกท่านทุกคนครับผมร้านวันศรีนัดกันมาอาหารตามสั่งเบอร์กระเบียกะเพราข้าวผัดขาหมูมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับบ๊ายบายครับ